สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาฟังนิยายกันต่อครับนวนิยายจีน เรื่อง กระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดาร บทที่ 3 ตอนที่ 5 ตอนนี้จะสั้นสักหน่อยนะครับ นี่เป็นตำแหน่ง ที่รัศมีกระบี่ดูแลไม่ทั่วถึง เล็กตันโผพุ่งกายขึ้น คนและกระบี่วกวูบกลางอากาศ เปลี่ยนเป็นศีรษะอยู่ล่างเท้าอยู่บน การเปลี่ยนแปลงของท่าร่างนี้ อยู่ในความคาดคิดของสองพี่น้องอ้วงโพ่ พากันแยกย้ายกระจายออก ผู้กันทั้งสกัดสภาวะกระบี่ของเล็กตัน ทั้งจู่โจมใส่จุดสำคัญของเล็กตัน เล็กตันยื่นมือซ้ายตะปบใส่ผนังข้างเคียง สะบัดปัดปลายกระบี่ปิดสกัดผู้กันทั้งสี่ด้าม มือซ้ายกดประทับวูบหนึ่ง พลิกตัวหมายพลิกขึ้นไปบนกระเบื้องหลังคา พริบตานั้น สองพี่น้องอ้วงโพ่ ซัดผู้กันในมือออกโดยพร้อมเพรียง ซัดพุ่งใส่เล็กตัน ปลายผู้กันกลับร้อยสายโซ่เส้นหนึ่ง คราครั้งนี้เหนือความคาดหมายของเล็กตันอย่างใหญ่หลวง ได้แต่คลี่กระบี่ออกอย่างสุดความสามารถ ทราบว่าอย่างมากสามารถปัดปลายผู้กันสองด้าม อีกสองด้าม ต้องจู่โจมใส่ร่างแล้ว ขณะครุ่นคิด ผู้กันจู่โจมถึง พร้อมกันนั้น เล็กตันรู้สึกตึงวูบที่ข้อเท้าข้างขวา ร่างลอยวืดขึ้นไปอย่างไม่อาจควบคุมรั้งยั้ง ผู้กันร้อยสายโซ่ทั้งสี่ด้าม ไขว้สลับพุ่งเฉียดผ่านหน้าไป ร่างเล็กตันพอดีตกลงบนกระเบื้องหลังคา ขณะจะแทงกระบี่ออก ผู้คนที่คว้าจับข้อเท้าของเขาพลันคลายมือออก กลิ้งตัวไปตามกระเบื้องหลังคาทอดหนึ่ง ก็ผุดลุกขึ้นยืนหยัด เล็กตันพอเห็นการเปลี่ยนแปลงของท่าร่าง ก็ทราบว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นใครร้องโพร่งว่า เซียวจื้อ เซียวจื้อยิ้มระรื่น ยกนิ้วแตะริมฝีปากกล่าวว่า อย่าร้องดังไป หากถูกพวกมันล่วงรู้ก็ยุ่งยากมากแล้ว เล็กตันทราบเซียวจื้อล้อเล่นอีก ได้แต่ฝืนยิ้ม สองพี่น้องอ้วงโพ่ล้วนติดตามขึ้นมาบนกระเบื้องหลังคา มีอันใดไม่ล่วงรู้ อ้วงโพ่ตงจ่อผู้กันจี้ใส่เซียวจื้อกล่าวว่า
เป็นสหายเส้นทางใด
เซียวจื้อกล่าวอย่างแตกตื่นลนลาน มิใช่ค่ายตะวันออกมิใช่ค่ายตะวันตกและมิใช่ค่ายฝ่ายใน อ้วงโพ่หงีแค่นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> แต่เจ้ากล้าตั้งตัวเป็นอริของคนค่ายฝ่ายใน เซียวจื้อโบกมือขวักไขว่กล่าวว่า ไม่มีเรื่องเช่นนั้น ได้ยินซุ้มเสียงเกียจคร้านเสียงหนึ่งดังมาแต่ไกลว่า
เราผู้เฒ่าสามารถเป็นพยาน มันเพียงรักสนุก หามีเจตนาไม่
สองพี่น้องอ้วงโพ่กวาดตาไปตามเสียง เห็นขโมยใต้ถือน้ำเต้าสุรา นอนอยู่บนกระเบื้องหลังคาที่ห่างไป พวกมันหน้าเคร่งเครียดลง แม้แต่โจรเหนือยังอ่อนข้อแก่ขโมยใต้ผู้นี้สามส่วน ขโมยใต้ผู้นี้ย่อมยากรับมือได้ หากพวกมันมีความมั่นใจ คงลงมือตั้งแต่อยู่บนเนินเขาแต่แรกแล้ว เซียวจื้อหน้านิ่วคิ้วขมวดกล่าวว่า ไม่มีเจตนาใด มิใช่หมายความว่าไม่ตั้งใจ ขโมยใต้ส่งเสียงร้องว่า
อย่างนั้นซือแป๋จะขอร้องพวกมันแทนเจ้า
อ้วงพ่อตงสอดคำเสียงเย็นชา
ไม่ต้องแล้ว เราสองพี่น้องรับไม่ได้
ขโมยใต้ยกมือตบเข่าหัวร่อดังๆกล่าวว่า
<laughs> เราผู้เฒ่าเพียงพูดเล่น พวกเจ้ากลับถือเป็นจริงหรือ
สองพี่น้องอ้วงโพ่งงงันวูบ เซียวจื้อกลับปลอบโยนพวกมันว่า พวกท่านอย่าได้ถือสา ซื้อแปะเรามักคลุ้มคลุ้มคลั่งคลั่งชมชอบกล่าวล้อเล่น ไม่ทันขาดคำ ขโมยใต้ม้วนตัวตีลังกาทอดหนึ่ง ทิ้งตัวลงที่เบื้องหน้ามันตวัดมือตบใส่เซียวจื้อดุว่า
ไม่มีสัมมาคารวะ
เซียวจื้อพลิกตัวอ้อมปราดไปด้านหลังสองพี่น้องอ้วงโพ่ ทางหนึ่งร้องว่า เราช่วยด้วยปากพวกท่านช่วยด้วยมือ สองพี่น้องอ้วงโพ่แค่นหัวร่อ ตวัดผู้กันทิ่มสกัดใส่ขโมยใต้ที่ติดตามมาถึง ขโมยใต้หมุนตัวหลบเลี่ยง พลันยื่นมือต่ออ้วงโพ่หงีกล่าวว่า
ขอยืมพู่กันสักครั้ง วันนี้เราผู้เฒ่าต้องสั่งสอนเสี่ยวจื้อผู้นี้ให้จงได้
อ้วงโพ่หงีเห็นเงามือเคลื่อนไหววูบหนึ่ง มือของขโมยใต้ก็ตะปบใส่ผู้กันข้างขวาของมัน สร้างความแตกตื่นแก่มันจนหดผู้กันข้างขวากลับ จี้สกัดใส่มือขวาของขโมยใต้ มิคาด ขโมยใต้ตะปบถึงกลางคัน ก็พลิกแพลงเปลี่ยนกระบวนท่างอนิ้วกลางข้างขวาดีดออก อ้วงพ่งหงีรู้สึกข้อมือซ้ายชาวูบ ต้องคลายนิ้วทั้งห้าผู้กันหลุดจากมือ ตกไปในเงื้อมือขโมยใต้ ขโมยใต้มองดูผู้กันในมือแวบหนึ่งกล่าวว่า
พู่กันชนิดนี้เขียนหนังสือไม่ได้
เซียวจื้อกล่าวเสริมขึ้น ยังดีที่ผู้กันนี้ใช้จี้จุดได้ ขโมยใต้กวาดตาไปยังอ้วงโพ่หงีพลันตวาดว่า
จี้จุดเจียงไทยของเจ้า
อ้วงโพ่หงีกล่าวว่า จุดนี้ไม่ใช่ ทางหนึ่งเบี่ยงตัวหลบเลี่ยงขโมยใต้ตวัดผู้กันร้องว่า
จุดเค็กตี้เล็งไทยไทยเอี้ยง
จุดที่ผู้กันจี้ใส่ ต่างกับที่ร้องบอกออกจากปาก แสดงว่าฝึกจนคุ้นเคยแล้ว แต่อ้วงโพ่งหงีไม่คุ้นเคย ต้องนึกตามจุดที่ขโมยใต้ร้องบอก พอรู้ตัวว่าไม่ใช่ก็มือไม้ปั่นป่วนเป็นพัลวัน ขโมยใต้จี้ถึงก็หยุดมือ จี้จุดของอ้วงโพ่หงี17แห่ง อ้วงโพ่หงีแม้ไม่รับบาดเจ็บ แต่ก็แตกตื่นจนหลั่งเหงื่อเย็นเยียบออกมา อ้วงโพ่ตงย่อมดูออกว่า ขโมยใต้ยั้งมือไว้ไมตรี เพียงแค่ล้ออ้วงโพ่หงีเล่น ยามนี้มันสองพี่น้องคิดฆ่าเล็กตัน นับว่าเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นส่งเสียงร้องว่า
พวกเราถอนตัว
อ้วงโพ่หงีพอฟัง พุ่งถอยออกไป พวกมันนั้นเข้าใจว่าขโมยใต้ไม่ติดตามมา มิคาดขโมยใต้มิเพียงติดตาม มิหนำซ้ำเคลื่อนไหวดุจสายลม ชั่วพริบตาก็บรรลุถึงด้านหลังอ้วงโพ่หงี อ้วงโพ่ตงได้ยินเสียงลมไล่หลัง รีบหมุนตัวควับไป ขณะจะจู่โจมผู้กันออกขโมยใต้พันกล่าวว่า
ผู้กันนี้เราผู้เฒ่าเก็บรักษาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ คืนแก่เจ้า
พลางยัดพู่กันไปในมืออ้วงโพ่หงี หงายร่างตีลังกากลับไป อ้วงโพ่หงีฝืนยิ้มกล่าวว่า เล่าตัว พวกเราฝีมือสู้ไม่ได้ ได้แต่ยอมรับแล้ว ทั้งสองไม่รั้งอยู่สืบต่อ ทุ่มเทท่าร่างจากไปอย่างเร่งร้อน ขณะเดียวกัน ขโมยใต้ทิ้งตัวลงที่เบื้องหน้าเล็กตัน เล็กตันประสานมือกล่าวว่า ขอบคุณผู้อาวุโสช่วยชีวิต ขโมยใต้สั่นศีรษะกล่าวว่า
เราผู้เฒ่า เพียงเห็นว่าเฒ่าทารกทั้งสองน่าเล่นยิ่ง ไหนเลยมีกระใจช่วยเจ้า
เล็กตันก้มศีรษะกล่าวว่า ดูจากสภาพการ ข้าพเจ้าสมควรหลบเลี่ยงไปชั่วคราว หาโอกาสลงมือ ขโมยใต้เกาศีรษะกล่าวว่า
อย่าได้พร่ำไร้สาระแล้ว รีบไปเถอะ
เล็กตันประสานมืออีกคากล่าวคำขออำลา จากนั้นหันกายไป เซียวจื้อกวาดมองแวบหนึ่งกล่าวว่า ท่านยังคิดกลับบ้านไป เล็กตันกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดเก็บข้าวของแล้วออกเดินทาง คนของเล้าเก้งคงเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ไปทางนั้น ข้าพเจ้าพานจะไปทางนั้น ไม่ทันขาดคำขโมยใต้ปรบมือกล่าวว่า
สูงส่ง สูงส่งยิ่ง เจ้าดูไปสัตย์ซื่อถือมั่น ที่แท้เป็นคนรู้จักใช้ความคิด
เซียวจื้อก็กล่าวว่า พวกเรายังคงไปเสียประเสริฐกว่า ไม่เช่นนั้นตกหลุมพรางของผู้อื่นก็ย่ำแย่แล้ว ขโมยใต้เห็นพ้องด้วย หงายร่างตีลังกาจากไป เซียวจื้อก็ไม่ชักช้า สองอาจารย์กับศิษย์โลดข้ามกระเบื้องหลังคาหลังแล้วหลังเล่า ชั่วพริบตาก็หายลับไปกับความมืด เล็กตันแม้ทราบว่า พวกเขามีนิสัยปล่อยตัวไม่สำรวม ยังอดฝืนยิ้มไม่ได้ จากนั้นบังเกิดความรู้สึกเลื่อนลอย ไม่ทราบไปสถานที่ใดดี จบบทที่3ครับ